สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน คนที่ได้ชื่อ ว่า พ่อของลูก ที่ไม่เคยรักลูก รักเมียของเขาเลย ก็การที่เขาทำร้ายฉัน และลูกๆจนยับเยิน และจิตใจ ของฉันและลูก ลูก ก็พัง จนไม่เหลือ ชิ้นดี เขาทำได้ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง แม้กระทั่ง ลูกเขายังเล็กๆอยู่ ข่าวก็กระจาย เข้าหูฉัน ฉันได้ยิน ฉันชาไปหมด ทั้งตัว เขาทำร้ายฉัน พร้อมครอบครัว ของเขา แบบเราคือใครหรือ แล้วลูกของเรา ก็ยังเล็ก เขาทำได้ยังไง เขาและครอบครัว ของเขา เหยียบย่ำน้ำใจฉัน และหลานของเขา เขาได้ พา พ่อเขา และญาติ ของเขา ไปหาผู้หญิง คนที่เขาไปติดอยู่ พวกเขาเป็นผู้ใหญ่ กันไหม ทำไมทำกับฉันแบบนี้ หลานก็ยังเล็ก ฉันมารู้ทีหลัง เพราะมีเพื่อนเขา มาบอกฉัน ฉันมึน ตึบ ชาไปทั้งร่างกาย มันเจ็บที่ใจ ยังมีคนประเภทนี้อีกหรือในสังคม ทั้งทั้งที่ ก็รู้ว่า ลูกเมียมี จะไปสนับสนุนเขาเพื่ออะไร คิดถึงหลานกันบ้างไหม เป็นผู้ใหญ่ ก็ควรจะห้ามปราม แต่นี่ไม่เลย ฉันเจ็บมาตลอด แต่ฉันจะรอ รอ วันที่พวกมันรับกรรม ที่ทำกับฉัน เอาไว้ ทุกวันนี้ฉันคิดว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้น ก็รับเอาไป สุดท้ายนี้ฉันอยากจะฝากถึง ทุกคนที่ไปให้การสนับสนุนให้เขา คนที่ เป็นพ่อ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราต้องห้ามปรามเขาเพราะสงสารลูกเมียของเขา อย่าให้เขาไป ยุ่งกับผู้หญิงอื่น สวัสดีค่ะ